สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ช่างซ่อมผ้าทุกคนเนาะ คลิปนี้นะคะ พี่นาจะมาทำ แก้ไขคอเสื้อตัวนี้ คอเสื้อตัวนี้เวลาลูกค้าใส่เนาะอาการก็คือคอหน้าตรงนี้เหลือนะคะ คอหน้าตรงนี้เหลือ คอหน้าตรงนี้ไม่มีตะเข็บอะไรที่จะเย็บมาต่อตรงคอได้เลยเนาะ ทีนี้เวลาเราจับ เวลาเราจะแก้ไขเนี่ย เวลาลูกค้าลองเราก็จะจับดูเนาะ จับที่ตัวลูกค้านะคะ ว่าถ้าหากว่าเราเก็บตรงนี้ สามารถที่จะทำให้คอหน้าของลูกค้าเนี่ยแคบได้นะคะ เราก็จะเก็บตรงนี้เลย เก็บตรงจุดนี้เลยนะคะ วิธีการเก็บนะคะ ไปดูวิธีการเก็บกันจ้า ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วเนาะว่าเราจะแก้ตรงไหน แล้วก็จับที่ตัวลูกค้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาเช็คนะคะ จับกึ่งกลางหน้าแบบนี้ นะคะ จับคอให้เท่ากันลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ชอล์กนะคะ ติ๊กลงไป ติ๊กตรงเส้นนี้เลยนะคะ ข้างเส้นอะไร คอหน้า คอข้างและคอด้านข้าง มาที่ปลาย เกล็ดเดิมนะคะ มาที่ปลายเกล็ดเดิม สองข้างนะ ปลายเกล็ดเดิมเขาเราอาจจะเลาะออกนิดนึง เพื่อที่ให้เราได้เชื่อมกันเนาะ เสร็จแล้วเราวัดนะคะ เราได้ข้างหนึ่งแล้วเราก็วัดดูว่าข้างนี้เราขีดลงไปเท่าไหร่ อันนี้3 นิ้วครึ่งเนาะ เราก็มาวัดข้างนี้นะคะ ให้ได้3 นิ้วครึ่ง แล้วเราก็ ติ๊ก จุดไว้ ติ๊กจุดไว้แล้ว เราก็จะเก็บเข้าไปประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วที่เรากัดลูกค้า ตำแหน่งมันไม่อาจจะไม่ใช่1 นิ้วนะ บางทีก็ เซนนึงอะไรเงี้ย มันอยู่ที่เรากัดลูกค้านะคะ กัดตัวลูกค้า แล้วก็คอของลูกค้าเหลือมากน้อยขนาดไหน ทำเหมือนกันสองข้าง ตีแบบนี้ ตีให้เป็นลักษณะกลวยเลยนะคะ ข้างบนกว้าง ข้างล่างแคบแบบกลวยนะคะ ก่อนจะเย็บเนาไว้ก่อน เนาตำแหน่งที่เราจะเย็บไว้ก่อนนะคะ ตำแหน่งที่เราขีดเนี่ย เราเนาไว้ก่อน ได้สี หรือว่าได้เนาก็ได้ พอเราเนาตำแหน่งไว้แล้วเนาะ เราก็จับนะคะ จับใช้ชอล์กเรานะขีด ตรงเส้นที่เรากิ้งเนี่ย เอ้ย ตรงเส้นที่เราเนาเนี่ยลงไป ที่สาบนะคะ สาบนี่ด้านนี้นะ หลังจากนั้นเราก็มาใช้เข็มหมุดนะคะ กัดด้านที่เราจะเย็บ กัดให้ตะเข็บเขาตรงกันนะคะ กัดให้ตะเข็บเขาตรงกัน เพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่ตรงเดี๋ยวเราจะแต่งไม่สวย จับตรงที่เราขีดไว้นะคะ ให้เขา ใกล้เคียงกันที่สุดแบบนี้นะ เขาอาจจะบิดบิดนิดนึงอ่ะ เราก็ พยุงเขาให้เขาแบบ เท่ากันนะคะ ใกล้เคียงกันไม่ใช่เท่ากัน มันไม่เท่า มันจะสูงต่ำนะ เราก็เย็บมาเลยนะคะ เย็บมาถึงตรงรอยเข็มหมดเราปักเข็มไว้นะคะ ปักเข็มยกตีนผี แล้วเราก็แต่งจับตรงปลายเกล็ดนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ดึงผ้าแต่งข้างล่างไม่ให้มี เนื้อผ้าเป็นเละ ไปเป็นจีบข้างล่างนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เดินเข็มมาเดินจักรมาเลยนะ เดินจักรมาค่อยๆหายประมาณ ปลายเกล็ดที่เราขีดตำแหน่งไว้นะคะ เราก็จะแต่งลักษณะคล้ายๆเกาะอกเลยนะ เราจะไม่แบบ เป็นแบบกลวยทิ่มไปปุ๊บอย่างนั้นไม่ได้นะ อกเขาจะมีจีบนะคะ ต้องค่อยๆแต่งเป็นกลวยนะเนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ แต่งลักษณะเป็นโค้งมนคล้ายๆเกาะอกนะ ถ้าหากว่าเราเย็บปุ๊บลงมาหยุดตรงนี้ตรงนี้เขาจะเป็นจีบ เกล็ดปลายอกเขาจะเป็นจีบนะคะ มันจะไม่สวย พอเราเย็บเสร็จแล้วเนาะเรากลับมาดูนะคะ เส้นเนี่ย มันจะเป็นแนวเดียวกันนะ แล้วมันก็โค้งตรงนี้นิดๆ หากถามว่ามันทำได้หรอ ที่มันจะโค้งแบบนี้ ลักษณะเกล็ดของเสื้อมันทำได้นะคะ เนี่ย มันทำได้ มันไม่มีการผิดนะ เพื่อน เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้นะ เวลาไปรีดนะคะใช้หมอนรองรีดนะรีดเกล็ดนะคะรีดเกล็ดให้เขานูนเป็นเส้นนูนขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย เวลาลูกค้าใส่เขาก็จะไม่เป็นจีบตรงปลายอกตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วแต่งปลายจุดอกเสร็จแล้วนะคะเราก็ คิ้วเลย คิ้วบนนี้เลยนะ คิ้วให้มันติดสาบไปด้วยนะคะเราจะได้ไม่ต้องเป็นการปิ้น เริ่มเย็บคิ้ว จากเส้นที่เราเย็บนะคะ เย็บใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันจะได้ช่วยพยุงเนื้อผ้า ให้ดู ให้คอกระชับนะ ถ้าหากว่าเราคิ้วเส้นเล็กเนี่ยมันจะทำให้คอบาน คอสี่เหลี่ยมคอ ห้าเหลี่ยม เราสามารถทำวิธีนี้ได้นะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ย เส้นคัดก็จะได้ประมาณนี้ ง่ายๆแก้ง่ายๆเลยนะคะเราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันยุ่งยากนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลาลูกค้าใส่ปุ๊บอกลูกค้าใส่ดันไปตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมตรงนี้ก็จะแนบนะคะอกมันจะมีเนื้อที่ให้อกลูกค้าอยู่นะคะเหมือนเกาะอกนะเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ คอตรงนี้ก็จะแนบกระชับไม่เหลือแบบก้มแล้วเห็นโป๊อะไรแบบนี้นะคะ คลิปนี้มีเท่านี้แหละจ้าหากว่าเพื่อนๆชอบฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะกดแชร์เก็บไว้ได้ทุกคลิปเลยนะเพราะว่าพี่นาต้องการให้เพื่อนๆมี ความรู้เพิ่มเติมนะคะความรู้เพิ่มเติมในการแก้ไขงานให้สวยขึ้นหรือมันอาจจะไม่สวยอาจจะไม่พอใจอะไรก็ข้ามไปถ้าหากว่าใครชอบค่อยกดแชร์นะคะไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ